พี่ว่า top lane มีตัวไหนมี impact ทั้งเกมเหรอครับ ตัวที่ split push โหดแล้วก็ all fight โหดอ่ะมันมีตัวอะไรที่เองคิดออกปะ split push ก็ไม่มีใครสู้ได้พอมา all fight แม่งก็ฆ่าได้ด้วย ลองคิดเคซันเต้ไว้ตัวหนึ่งไหม คามิลได้ไหมครับคามิลก็ได้ใน fight มันยังหาหน้าที่ตัวเองได้อยู่ไอตัวแบบนั้นจะเป็นตัวที่ดีใน top lane ส่วน pantheon กลางๆเกมอยู่เลนข้างมันกากอะ คือที่เห็นพี่แบบปล่อยป้อมแตกคือมันไปมันไปไปกันบางทีมันก็กันไม่อยู่อะ สู้ๆโดดๆไปให้ทีมชนะแล้วค่อยมามาลุมตืบไอสัตว์นรกที่ split push นั่นกันดีกว่า ประมาณนี้มั้งก็ใบๆมาแล้วก็ออกมาเพราะว่าหมูเตะไม่ยาก พี่ครับกระดิกหัวนมยังไงครับกระดิกทั้งอกสิเฮียกระดิกแค่หัวนมทำไม่ได้เว้ยเกงเกงกล้ามเอาเกงกล้ามเอา ไหน ไม่เอาไม่เอา Dota player ก็หนีมาพอสมควรเออ เรียกได้ว่ามี refugee หรือผู้ลี้ภัย มาแบบกระจัดกระจายกันหมดเข้ามารวมในลีกดีครับสวัสดีครับตอมบอทฟอต อาร์ วี มันเริ่ม drop ไงพี่ว่า อาร์ วี ยังไงก็ไม่ drop นะตอนนี้ก็อยู่อยู่ในจุดที่กำลังย่อตัวอยู่ เรียกได้ว่าเดี๋ยวแม่งก็มามาบูมใหม่หมูอายุเท่าไหร่ อีก อีกกี่วันวะอีกไม่กี่วันจะยี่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 สามแล้วอะ
I bring justice.
แล้วกูวิ่งโคตรไกล มันสองก่อนนะระวัง มันตัวนั้นสองแล้วโอเค ดีนะนั่งเว็บนั่งนับเวลอยู่ แต่เราสองตัวนี้
The cursed villain.
กูไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้ว นี่แพมเลยชนะแล้วแพมเลย
Of Demacia. Our courage must never waver.
หืม ไปก็ได้ เกมนี่อยู่อยู่แบบอยู่ไม่เลิก โอ้ไม่เป็นไรเพื่อนกูรอดจากการแก๊งของแม่งมาประมาณแบบยี่สิบรอบอะครั้งนี้กูว่าขอให้ตัวเองรอดอีก
Battle the infamous.
ถ้าเกิดแบบไม่มีไอ้ไอ้มิดหายหรือป่าแม่งเหมือนจะอยู่ข้างบนนะไอ้ไอ้นี่นี่หลับคาป้อมไปแล้วสัตว์
An enemy has been
สวัสดีครับมาดูครั้งแรกของวันสวัสดีเจ้าทีด้วยนะ แค่นั้นแหละเหี้ย ได้ป้อมเลยใช่พี่พี่รอเกมโผล่ก่อนนะไม่อยากให้เขาเกิด เอาการเล่นโดนหนึ่งลุกไล ปั๊ม แบบนี้เรียกปั๊ม
I bring justice.
แต่เล่น garen พี่ต้องอยู่เลนข้างให้เป็นอ่ะดิพี่จะทำนิสัย pantheon ไม่ได้แล้วที่ชอบไปเข้า fight บ่อยๆแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยจะเอาให้บ้านแม่งแตกแบบยาวๆสอน combo garen ให้ฟังคร่าวๆหน่อยครับอยากเล่นตามพี่มากๆไอ้สัสเดี๋ยวแม่งได้มีคลิปไกด์ garen ขึ้นมาจริงๆอ่ะ ไปเคลียร์ creep อย่างไวเกมมาพี่ไม่น่าโดนยิงตายหรอกมั้ง อ่าของกูแล้วแหละแบบนี้
Be bold. Be just.
โอเค ดึง space ให้เพื่อนเอามังกรอะไรอย่างงี้ เอาเพ
Turret plating will soon fall. An ally has been slain.
ฮึฮึเจ็บไอ้สัตว์เจ็บ
Be
เอา ทำไมเธอต้องถอนมันออกเหมือนวัชพืชเลย งือเงือเงือ
What the fuck มันมีมันมีไปอยู่ไปอยู่ที่ Oh my gosh กูอยากทุบป้อมนูนมากๆ
Justice by law or by sword.
ชิบหายแล้วแอดเกิดเชี่ย แอดแอดไม่มีขาเคียนเออมันทำไมมันยิงกูแรงจังวะเกาะก็ร้อยสี่สิบเจ็ด เราไปไฟมังกรกับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะชิบหายไปมากกว่านี้ โอ้กูโดนใคร ชิบหายมั่วไปหมด อุ้ยแบบนี้เหมือนจะสวยโอเค ไตแตกหมดทีมกูยิง เกตมาดีกว่า
Protect our land.
เย่ ตัวกูโคตรโง่ เฮ้ยเอาก็ไม่ไหวขออนุญาตดันป้อมล่างนะ ได้ไหมทีม
Never forget why you fight.
อ่ะพี่น่าจะฟันไวกว่ารีเวนนะป้อมมีทั้ง Demolish มีทั้ง Hullbreaker ไอ้นี่ดันไม่ทันพี่หรอก สวยเลยแบบนี้ จาวานครอบโคตรดีเมื่อกี้รอรอพี่เข้ามาใกล้ๆก่อนด้วย โอ้รีเวนแม่งคลั่งอะดิ ตุ่ม น่าจะ จี จี แล้ว ต้นเกมมาอย่างดีแต่โดนไหล ตัวมันแรงจัง late game พวกเนี้ยแหละ late late game garen ไม่น่ามีภาพสู้มันแม่งเกาะเรื่อยๆ เกาะจากอีคิปเกาะทั้งอะไรก็แล้วแต่ พี่ว่าถ้าพี่ดังได้ขนาดนี้การเปิดหน้า stream มีผลไหมครับคงจะมีผลแหละถ้าหน้าตากูดีกว่าเนี้ย <laughs> จริงๆหน้าตานี่เป็นส่วนสำคัญในในการ stream เลยนะถ้าเกิดหน้าตาเหี้ยๆพยายามหน่อยแบบกูอะลงคลิปทุกวันน่ะ แล้วนี่คือเชี่ยอะไรก่อนนะเหรอ ผมว่าเกมที่เล่นก็ส่วนหนึ่งด้วยป่ะก็ต้องเป็นส่วนอยู่แล้ว แต่เกมมันไม่แค่องค์ประกอบไงคือใครๆเขาก็อยากดู เอ่อคนที่เชี่ยวชาญอะไรสักอย่างหนึ่งทำสิ่งที่เขาเชี่ยวชาญป่ะอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง คือสมมุติกูคือกูยังยังมีแบบ rank challenger คอยค้ำไงสมมุติกูมานั่งเป็นไอ้ rank Gold คอย stream อยู่พวกมึงก็ไม่ดู โอ้ชิวสตอม รอนดี้อุ้ยทร็อก matchup สนุกสนุกเชี่ย ต่อให้แพ้ก็ยังได้สนุก คือทุกวันนี้กูเจอแต่แบบเฮมเมอร์ดินเจอร์ top อะ เวลาเล่นแพนอะในที่สุดกูว่าได้เจอ matchup ที่มันเหมือนเหมือนที่คนปกติเขาเจอกันสักที ใช้ skin ใหม่อะได้ได้ได้ อ่ะ เห็นพี่หยิบแพนแล้วอยากใส่ชนะหมดตัว <laughs> ช่วงนี้กูกำลังขาลงเลยไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ คือไม่ก็ไม่ได้เล่นพลาดเยอะอะไรนะแต่เหมือนจะเป็นที่ดวงอะ เราไปกันเลยดีกว่ากูเริ่มเชื่อเรื่องดวงตั้งแต่เล่นเกมหานี่คิดว่าไง
I am the tip of the spear, raised against surrender. Spear and shield upon thee.
แป๊บหนึ่งนะเฮียหอกคูดาว
First blood.
เมมสุดนะ แอคเกินนิดนึงดีวะ <laughs> I am not the god I am not the king I am หมูเต๊ะแปดแปดแปดเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้แม็ก
An ally has been slain.
เกมหน้ากำลังจะมา
We are what we overcome.
ไปดีว่ะ
An ally has been slain.
เห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้เกฟขึ้นมา top แล้วนะไม่งั้นเอ็ดไม่งั้นถอกเลือดเท่านี้ไม่ยืนอยู่อย่างนี้กับ pantheon เราไปพิสูจน์กัน
Killing spree.
If they kill me, at least I die a man.
You have slain an enemy.
What?
Face me! I need
Killing spree.
ดูอะได้เล่นแพนแล้วดูเลย ไม่ติ่มเหมือนการเล่น ชนะเลนเท่ากับอย่าพูดอย่าพูดไอ้เหี้ย สกอร์ทีมมีสี่อยู่ที่กูแล้วสามอะแบบนี้โคตรอันตราย
The art of war is hearing your heart beating, knowing you are alive.
อะไรวะนะ ลื่นอีกรอบไปดีกว่า
Retreat too far.
เดี๋ยวโดดลงไปล่างหน่อย
And there is dread about the heart.
Ally has been slain.
ไอ้ถอกนี่ฟื้นถอกนี่ยิ้มอยู่ หมูเต้ไม่อยู่แล้ว ฟาร์มดีกว่า เดี๋ยวแต่มีอันติเราต้องโดดไปล่างบ่อยๆหน่อยแล้ว นี่กูเราจะโดนออิน
Impaled on a blade.
เกือบได้ได้ด้วยเว้ย หิวเพจไปหน่อย
Slain an enemy.
ไอ้เหี้ยตัวตัวแม่งแบบพี่รู้สึกว่ายูมูตอนนี้คือแม่งโคตรใช่อ่ะตอนเนี้ย
Be defeated.
มาจุ่มของคุณมากคากะ ยูมูแบ็คเคฟ ลุนคิง
The power of these gods is but an echo of our own.
โอเคถอย
Here
An enemy has been slain.
ริวนุกกี้อะนะ นุกกี้เนี่ยทำร้ายกู โกรธอันนี้โกรธอยู่ ตานี้ตึงแต่ละหลึงตึงตึง ตาเนี่ยพี่คิดว่าเนี่ยมันมีทั้งเอสเรียวคาม่าเกฟถ้าไม่มี ยูมูพี่ต้องมีแฟดอะเพราะฉะนั้นพี่พี่แฟดพี่ไม่ได้ขึ้นบ่อยขนาดนั้นเอายูมูมาดีกว่าคุ้มกว่า
We live our lives in the shadow,
ไม่งั้นเหนื่อย เล่น pantheon ออกอีคิปมาเจอพวกเฮี้ยนี่แล้วเหนื่อยโดนไคตาย
cast by a mountain.
เดินเกมดีกว่า
Vengeance is cold. I do not need it on the mountain.
จริงๆที่กูเสพติดความความเร็วการเคลื่อนที่น่าจะเป็นเพราะเล่น garen ด้วยแหละ นี่กูตามสักตัวหมดเตะ
The world never
โอเคอาคาริมาดีนะกูไม่โดด
Life.
มาไม่ทันตอนแรกต้นเกมเจถอกออกยูมูนี่เกิดจากอะไรหนึ่งเลยหนึ่งเลยนะ พี่นำพี่นำเขามาก เออแบบพี่สี่ศูนย์อะยูมูมันออกได้อยู่แล้วถ้าเกิด damage เราเราพออยู่ช่วงต้นเกมและแถมมันมีคาม่ากับเอสเรียวพี่ไล่เขาไม่ทันมัน boost speed แล้วมันวิ่งไกลวิ่งเร็ว กดยูมูแล้ว boost แล้วไล่ตามเขาดีกว่า มีล็อกไหมอะเต็ง เออแม่งไม่หนึ่งเลยเว้ยแม่งตีกูสดอะ ไอฟิวเวลติดผ้าเฮีย casual Yone player ไอ้ไอ้เหี้ยนี่กำลังจะตายอะ ดูดิมันใช้ skill หาอะไรไม่โดนเลยนะเว้ยมันคลิกขวาใส่อะเออสมควรแล้วที่มึงไม่ได้ kill ฟังกูไว้นะไอ้ฟิว
Weight of only one.
โยเนะของสองชิ้น สิ่งที่ต้องทำคือคลิกขวาส่วน skill Q ไม่โดนก็ได้ skill โดนคือของแถมจริงๆแล้ว E แล้วก็คลิกขวาใส่มันเย็ดแม่ ตัวเอ๋อเกินเนี่ยขนาดไอเวยังยืนยันเลย <laughs> ปกติไอเวนี่ก็คือไม่ค่อยเข้าแชมเปี้ยนตัวไหนเป็นพิเศษนะแต่ดูจากดีไซน์โยเนะแล้วเวรับไม่ได้ <laughs> กูตันบารอนนะพวกมึง ส่วนกูนั่งเล่น pantheon ตันล็อกหัวหยุดด่าไอ้ฟิลได้แล้วหมูเต๊ะ <laughs> แพนมันไม่เวอร์ใช่ไหม คือแพนมันยังเล่นมันต้องเลือกจุดนะมัน punish ได้นะ ulti pantheon น่ะ คือมันโดดโง่มันตายเลยนะเว้ยแล้วทำไมสักลักกูอยู่ตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย ยิง เอาไม่ยิงกูแทงเองก็ได้พันสาม <laughs> แรงเท่ากับสมัย ลองบ้านเรา main tank เยอะๆดิไม่มีใครบ่นจริงไอ้ตัวบ้านเราที่มันฮิตมันเป็นไอรีเลีย คามิวเจสอะไรอย่างงี้ไงแม่งโดนแพนกูแทงแม่งเลยบ่นกัน บ้านเรามันนักสู้ วืบเอาแค่ damage ulti พอ เรายิ้มอย่างเดียวเราจะดูไม่เป็นมิตรอุ้ยแจ็คที่วันนี้เจอแต่ matchup น่ารักอะเจอเจอแต่ matchup ที่แพ้กูก็ chill อะ matchup ที่มันดูสมเหตุสมผลในแชท เย้ เจอทอกเจอแจ็คที่วันนี้วันอะไรอะ กูไม่เจอแฮมเมอร์ กูไม่เจอไซออนเวทกูไม่เจอนาซัตเวท เซอร์ลาดตัวฝึกที่ดีที่สุดก็แย่อย่าไปเชื่อมัน spacing เหี้ยอะไรเซอร์ลาดอะ skill แม่งข้ามไปสามหน้าจอต้องมีจอต่อสักประมาณสามทีถึงจะเห็นมันจากจากระยะที่ skill มันอยู่อะ ดูดูนกูดิ กูพร้อมจะหลุดจากซีซีเสมอตอนนี้ เอามาแบบนี้เพื่อที่เราจะได้ไปออกรองเท้าเกาะแบบเราจะได้ไม่ต้องไปออกรองเท้า Tenacity นะ เอามากันมันตีปกติดีกว่า อุ้ย อยู่กันครบเลย โอ้โหรู้แล้ว ไออีลิทที่ว่าทำไมมาถึงเตือนกูอีลิทไอฟิล มี content ไต่ rank ไอดีใหม่บ้างไหมครับคงไปเซิร์ฟอื่นอะถึงไต่ rank ไอดีใหม่ในเซิร์ฟไทยกูโดนกูโดนดราม่าถล่มพอดี ไอเหี้ยหมูตะเมอบ่ะไม่ใช่อันดับสองกับเวลาหาห้องนานไปตบหน้ามันแล้วบอกว่านี่แหละทำไมเสมอ <laughs> ไอ้เหี้ยรู้หรือยัง กู stream เนี่ยสี่สิบนาทีคนดูกูนั่งดูอะไรคนดูกูนั่งดูกูเล่นซับเวย์เวนทีนี้เริ่มเลส แม่เจ้า
Face me! Spear and shield, pantheon.
อืมเกือบได้แฟดแทงแล้ว
In each beat of my heart, I strike.
You have slain an enemy.
ไม่แฟดไม่ไรหน่อยเลย แบบจะได้แฟดตามงี้ เตรียมอยู่นะ ไปเล่นไป
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
ไม่แฟดจริงๆเหรอ มัน
Is but an echo.
Killing spree.
มันทำทุกอย่างเพื่อที่จะรอด ส่วนทำส่วนกูทำทุกอย่างเพื่อที่จะฆ่ามัน
I wield my
An enemy has been slain.
tail. I will press forward.
กูแรงไปเปล่า
I am the tip of the spear, raised against surrender.
น่าจะตายปะใช่
Rampage.
พออัพอีตามเลยนะเนี่ย
And so I grasp my spear
ตัด ไม่ไปอยู่ทันไหม
and take aim.
วันนี้หมูอย่างตึงเล่นแพนก็ตึงแบบนี้นี่แหละ ไม่อยากจะคุย
Shut down.
Strike now! Strike harder!
อุ้ย
Unstoppable.
We live our lives in the shadow, cast by a mountain.
เฮียลู่นะเว้ย ทันป้อมให้พี่หน่อย กลับได้โคตรขี้เกียจ
The best climbers go.
Dominating.
โอ้โห pantheon กับลีโอน่าอย่างนั้นเหรอ ทำไมเมน garen เล่นแพนคะ เบื่อเบื่อเบื่อ garen แล้วดิ โหแม่งน่าจะตาย เรามาปั๊มมันกันดีกว่า
Godlike.
Pressing forward, running from your mistakes.
ไอ้นี่แปลกๆ
Has been destroyed.
Only one
แล้วแล้วลิฟเป็นที่อะไรอะ เพื่อนลิฟมันไม่ชนบ้านให้ดิ เฮียลิฟแม่งอู้งานอยู่ เฮียสนุกของมันแหละมั่งไอ้ซามาชนป้อมมาโหล เออ
Man chases
กูโดดอะดิ
Spit his words.
เฮ้ยทำไม เลียวน่ามันโกงไปป่ะมันมัน เลียวน่ามันเร่ง skill สิบแปดอะแต่ทำไมมันตันไม่หยุดเลยวะทุกคน skill หนึ่ง cooldown กี่วิเอ่ย หรือไม่ก็ถ้าเกิดเองจะถามว่าอยู่ในเลนนะถ้าเกิดหมายถึงการที่ garen อยู่ในเลนแล้วเคาน์เตอร์ยังไงลองหยิบตัวตีไกลมาดูตัวที่เอา space garen ได้อย่างเช่น
From the skies, they see war.
พวกควินเคนเน่นอะไรก็แล้วแต่
But on earth is only calm.
อ่ะ เดือด
Last gasp of all who have died before us.
แล้ว เจสขอพรแล้วทุกคน ชูมือเร็ว เจสคือ
Embraced.
go next ไอ้เวลาที่พี่พูด go next นี่คือพี่พูดเล่นๆนะพี่ก็ยังหาหาอะไรแบบ หาอะไรในเกมทำอยู่แต่ถ้าเกิดพี่ออกของแบบนี้มาแบบเจสอะแสดงว่าพี่พูดจริง
Of the spear, raised against
ไอ้ฟิวก็เอาด้วยเหรอเหี้ยลูกแก้วมังกรเหี้ยกูโดนบิวลูกแก้วมังกรตบ เหี้ยหยุดหยุดหยุดพวกมึงหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ขอร้อง ไอ้เหี้ยแก๊งลูกแก้วมังกรสองตัวแม่งไล่กูอยู่ใครก็ได้ช่วยกูด้วยเด็กๆกูกำลังจะตาย เอาใหม่
People cry out. Already there.
ให้มันจบแค่นี้ อุ้ย ตายหมดไอ้พวกบิวลูกแก้วมังกร เหี้ยลีกไทยแม่งโคตรมันใครบอกเซิร์ฟไทยตายกูเถียงขาดใจเลย